สวัสดีทุกคนวันนี้เาพบกับสองน้องกิฟสาวเราเนาะวันนี้น้องกิฟกะบอกแปลกใจเลยค่ะเป็นยังไรทึงมาก,กันแบบนี้เมื่อกี้นี้ฮะนะน้องกิฟตถ่ายไปแล้วเนาะทุกคนแต่ว่าแต่ก็เพิ่นโปได้บันทึกว่าแมน้องกิฟต์เปจุนเทพทอดขันตอนอันตีไข่มา่นอย่างไรเราได้ฟันเข่าตีไข่จังใจซีไปแล้วแต่ก็บอกเป็นอย่าง,งเรทำมาเริ่มใหม่กันได้ขอโทษมันนี้กะทามาจี้เข่าเลยเนาะทุกคนว <laughs> ันนี้เขาสิกินแบบกันแบบว่า การยันหมาวยนะกินแบบอาหารที่เข้าที่เข้าทับประเดกบ่ที่เข้าทับไข่บ่สินาะแบบอาหารแบบแซ่บๆด้วยเบิกสภาพมือพอจุดจิ้ปั้นเข่าเลยนางน้อยเพิ่มมา,มามลืมบันทึกโอ้ยถ่ายจมูกอะไรทุกคนเอ้ยขอโทษขอโทษอะไรเรื่องนี้สไลมมาเดี๋ยวฮะชิมมาเบิกอันเมนูอันท้าก็คือเป็นอยา่างวะเป็นอยา่างวะเครื่องปรุงเครื่องปรุงเครื่องปงอรุงท้าทวปรุงซิมี อันนี้เราได้ใส่ไปแม่มีไข่ลากาหมากเพชรผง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 ขวเนาะประเด็กยังไม่ได้ใส่เนาะผงนัวผง yeah. นัวหรือว่าผงผงอันนี้นะผงนัวผงวิเศษเราก็ใส่ถุงมาเนาะนี่ใส่ปอีกได้ว้าวใส่ไปแล้วอ่ะจิกแซบแล้วทุกคนนี่เรากริบไปจนแบบเนี่ยท้อท้ายกันแล้วนะทุกคนเจ็บใจแห้งโมเป็นยังงานนี้โมเป็นยัง นี่เออลืมเขาใส่ไปแล้วอันนี้กะคนอนคนอเนาะรถดีรถดีคนอรถดีเนาะเขาใส่ไปแล้วนะทุกคนรถแซบเนาะรถแซบอ่ะแซ่บ,ซบยังไม่เป็นอันกะมีเด็กมีผงซูร์โรสผงซูร์ผส <laughs> ผงนัวผงนัวเลยกะมะเพ็ดพงเลยกะคนอนเลยกะไข่เนาะเขาตีใส่กันอยู่ในนี่นะแต่ว่า ประเด็กอาหารรัก huh. คือเฮาคือประเด็กแต่ว่าเฮายังบ่ทันได้ตีมื้อนี้กะนี่จ้ะเดี๋ยวหอมมีดแน่มีดอยู่ไส่ไปเอาแต่กองไปเอาได้เงินเดือนเทอร์เดสตะกองเบิ่งดูเอาสิเอามีดมาเฮ็ดอันนี้นะอยู่ใส่มีดมีดโบเห็นอยู่ทางหลังบ่เห็นบ่บ่เห็นมีดอยู่ไสเนี่ยคนน้องกิฟต์จะเป็นหยังกับมีด อันไปห้างหน่อว่ได้เคยเห็นนี่ค่ะแท้จริงกันอยู่ใกล้ๆกินนี่กันอยู่ด้านหนน้าี่โบเห็นนี่ค่ะสีมาเห็นอันนี้เลยคันเป็นงูนี่ฮะคือสีแมนคลิปสุดท้ายเนาะห้องกระไรอันนี้นะเป็นอันทาากานกันกล้วยเนาะค่ะสีมามี้าเมื่อทีนะน้องน้องกิฟต์คือบ่อเข้าซุปไข่เลยแล้วครัจังมาท่าปลาแดกบอน้องกิฟต์เจนน่าบอ สุบงเลยมันจังแบบนัวๆตะกงตะกงแบบนี้เลยปะนั้นเลยแบบอืจุ๊ๆไปเลยนี่นะปานี่ดิซะแบไม่มีะไรอจุ๊บๆล่องคักๆปาคกแท้ปายังพม่ไกินน้ำลายน้ำลายเสีอีกแล้วนี่ เดี๋ยวใดฮัตุกบุได้ฮัปปก็ตึงงวะเนาะปีนพัรปีนภักแล้วฮก็นันน้านัชาบานีเดียะบกรอบเลยเนาะเาะเดี๋ยวฮองชิทาตืมวะเานาะเพราะว่าน,นมันย้นมันบขัเอ้เอาฮอิทาให้มันแห้งแล้วฮ่อก็สิพาประเดะกันจ้ะทุกคนนี่ปีเข้านะ ลมวอยวอยอากาศแบบเย็นะนะบรรยากาศได้เนาะบรรยากาศยามยำสาวๆแบบสีนาแบบอาหารเสาเขากินจี่ข้าวยามหนาอู้หูผีไผ่จี่ข้าวหรือว่าเอามันมาจี่หรือว่าในข่ามฮะนะไปขวบขวบขวกินยามหนานี่พักข,ขนาดเลยเมื่อหน้าไปเบิ่งน้ำซองนะน้องนางน้อยเด้อ <c oughs> <c oughs> หากินง่ายเมื่อหน้าน้องนางน้อยสีพีกมันสู่น้องกรี๊บกินเนาะ ขวในมะขามพร้อมให้น้องนั่งน้อยไปหานมะขามก่อนต้องต้องให้ไปหากุกขามแล้วก็กินมะขามแล้วก็มมุมมุมมุฮาต้องเฮ็ดฮาน่้ฮเานาะเาฮ่าซื้ออัน่ั่าฮาฮาฮ่าาฮาฮาฮ่่า่าฮ่ขาาาาฮ่าฮ่าฮ่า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 ฮฮาฮกิน่าฮาฮ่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 าั่า่าฮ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 ่ัฮ่าฮ่าาาาอา่า่าา่าฮาบฮ นะคะตลาดเขากับบุกเปิดอีกแล้วเขากับบุกมันหมไปซื้ออีกเขากับยานโควิดอีกยาดไปหมดเดี๋ยวน้องกิฟต์ที่มานปั้นเข่าอีเนาะเพราะว่ายังตะกองอันนี้ปั้นของน้องกิฟต์เจอตะกองตั้งหาตะกล้องฮันขอเน้นๆเด้อเน้นไข่เด้อโบเฮ็ดกับโบเฮ็ดก้อนใหญ่ไปได้ก็ได้ตะกองกินแบบเอาแบบคำเดียวแล้วแบบติดปากเลยรู้สึกว่าตะกองนี้มีความพิษอย่างไรบ้างเลยนะเพื่อนว่ายานนี่ปาด อื <ừ> ผมผงนัวใส่ผงนัวโอ้ยบัวตองยานน้องกิ๊ปันนั่นก็น,นัวไปแล้วบัทาใส่ไข่กินนัวนั้งเค็มเติม <laughs> น้ำตาลอีกนิดนึงพอดีเลยแต่ก็หาวตัวน้อยนะ้อต้องให้หลายเนาะหลายอยู่ในตุยใครเคยเห็ดกินนี่คอมเมนต์บอกได้เด้อเข้าวเหนียวะะค่เข้าวเหนียวะทุกคน อมาเต็มที่งานนี้ต้องสุดยอดแน่นอนคันน้องกิ๊ฟเห็ดกินน้องกิ๊ฟมังเห็ดกินเลยแม่ว่าตอนเช้าขนะดฮะบ่มี่ยังกินอาหารเช้า,นากกเนาะข้ากะทิข้าวข่านไข่อืมแซ่บกินข้าวล้กกแซ่บเย้ทุกคนแซ่บบะปลาหอม ถ้าปลาแด็กนี่แห้งหอมคักเลยงานนี้ปัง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 ฟูรีปังฟูรีเดี๋ยวจ้เหาจึงจะ่าระเราปลาแด็กเนาะเพราะว่าถ่านี้มันไข่เนี่ยชุกก่อนเท่าท่าหลายเดี๋ยวมันทิ้เปื่อยมันแห้งจะคืนเลยเนาะ <laughs> ถ้าปกติก็แล้วแตสูตรผามันเนาะเพราะว่า น้องกิปเห็นบางสู้นะนะเพิดกระท่าเอาประเดกนี่นะใส่น้ำมันไข่เลยแต่ว่าน้องกิปบก็ใส่น้องสิมะทาจุ๊บจุ๊บจุ๊บแช่ชละักะยาเนาะโอเคบอตะกอ <Okay. S 1> โอเคโอเคงานนี้มาโอเคเป็นจนังไหนมาทาเลยบอนี่ทุกคนประเดกครับ แซ่บแซ่บเดี๋ยวเราชิลองท่ากันเนาะน้องกี้ไปมุ้งๆกัน,กนทุกคนอาจจะคุ้นเคยนะปลูกประเด็ปลูกนี่ลายงานอะไรเอาเขากัซื้อมาปลูกเดยเขาก็ต้องให้คุ้มประเดกเขาก็ซื้อใหม่ตลอดดอกโบแม่แม่น้องกี้ไเห็ดแล้วว่าประเดกนี่เห็ดแน่นนะกัซื้อแน่เนาะเพราะว่าเขากัไปซื้อตามที่ว่าเพิ่นเห็ดแบบสดๆให้เลยฮะทุกคนข้างนอกไปซื้อกัเห็ดนี้วะเนี่ยโนองกีเนาะ จ้าอือหือคุณเศรพลาเศรพลาแต่กองชินาแต่กองเป็นอะไรบ้างมันเป็นอะไรเังไงนี่บึ้งคือชิซ่งหมดแล้วอ่เนาะแต่ว่าบมเป็นอย่างไรนะถ้ทิ้ทาใส่เอาทาให้พอแป๊ะๆบางๆนี่ซึ่งเห็นบ่มันแป๊ะๆบางๆนี่ซื่นเท่าเนาะทาหลายมันก็ชีเข้ม มานสียอ,อยมาสียอ,อยมาจ้าไม่ถูกพอนยุใส่นะ <c oughs> น้องกิฟมือน,นี้ไม่ยังก็ยังหา,าไม่ถูกสองเถื่อแล้วแมแล้วทุกววกากไ,นะไปจ้าไ่โบคนะเป็นอย่งเอากรทาไปโรย่ส่งร้อนเนาะทุกคน มาชงรอ่ถจุบๆไปเลยจับประเด็แน่นๆมาเดี๋ยวสิเอาประเด็ลงหมอ้อซะเอ้ยเอาประเด็ลงหมอ้อเอาประเด็ลงอันถ้วยถ้วยสนอฮอร์เซียมาตีใส่ในนี้ซะมันจะสนีนัวไปดักกันเลา,าวทุกคนมันจะแซบมาเพราะมือใกล้เลยหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวอยเด้อชุบนิดเดยวเลยซุบ ลโล่นเลยชุบโอ้ถ้าเบิร์นลองกิบตีไข่จะประแดงเลย <_ S 1> งานนี้ต้องเซฟแน่นอนนี่จ้าอือหือหอมประแดงนี่ทุกคนต้วงลวงต้วงลวง <_ S 1> ปเซฟชุบไปลโลดจ้างานนี้ต้องเซฟแน่นอน <_ S 2> นางน้อยเพิ่นว่าอันกิดิฮานะเพิ่นว่าว่าให้ให้เอามาจุ่มเนาะ ถ้าวโมเป็นอะไรเราก็ลัจะมาจุ่มทาา่าซาเกิดจังได้ทางฝั่งนู่นมื่อนี้ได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 ้ยินข่าวว่าเปิดเปิดประเทศเมียนมาวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดสิบเอ็ดเมียนมาเปิดเปิดประเทศเมียนมาประเทศไทยส่วนประเทศประเทศน้องกิบกันยามวานได้เปิดป่าเท่าๆหน้อยค่ะอ,อีนี่ อี่ค่ะอี๋ซุบซุบไปซุบซุบไปอย่ามาทางไกลแน,น่อันนี้นเนาะเขัดแต่เราปิ้งข้าวใหม่เลยทุกคนคนรับผู้ใดย,ยังไม่ได้กินปิน้งข้าวใหม่นี่มาเบิ่งเนาะ <laughs> น้องกินป,ปิน้งข้าวใหม่ <laughs> ข้าวใหม่หอมๆเลยทุกคน <laughs> โมเป็นยังนี่เขามีตัซวซอย อันนี้ฮะมันโบแมนที่บนโบแมนว่าเข้าที่กระเจ้าประหางกะเกี่ยวแล้วก็หางกะปั่นหางกะสีไมๆๆ่ไหมเนาะอันนี้ฮะเข้าหไหมดีทุกคนอันนี้เลยเข้าไหม้เลยอันนี้ฮะไม่ไหมเลยกลินหอมประแดกหาอีก you, ทุกคนน้องกีบเพียดหอมพัดเลยเพราะว่าอาหารตัวนี้ม็นปุ๊ตัวแซ่พอนะเลยลกินยามสากินปิ้งเข้าวนี่หอมพอสามหลังค้าเท่านั้นคนแหละ เด็ดขายนี่พี่ชิได้ขายเนาะขายไปขายไปอะไรอะไรลมพัดลมพัดเย็นกำลังหนีเลยเนี่ยวันนี้มันโม่ใหม่แล้วนี่มือซีพีเอเมืองยัดเข้ามาใกล้แล้วก็ดูด้วยสีสวยซุกเลยแหละยัง ใส่ก่อนจะเย็นๆตากล้องกับอันน้องกิฟต์กับเบียกที่ึกเดียวปนไหนนะทุกคนเนาะไม่ได้เคยถึกเดียวดรอกก็สิมีแบบหยองเหงนีนอยหนึ่งนะอยขึ้นหมากับแมวเปรียบเทียบอีกข,ขอขอเป็นแมวเดาเปีน,<อ>นต้นไม้ได้คลิปก่อนนะคลิปต้องขอโทษขออภัยนะทุกคนที่ว่ามันขึ้นคอมเมนต์บได้มันมีการผิดพลาดน้อยหนึ่งแต่ว่าทุกคนอย่าเขานี่ปะกันนะจ้าเป็นกำลังใจให้น้องกิฟตลอดไปเลย ถ้าไประเด้ยวนไปวนไปโอเครอถากิจจางานนี้ต้องแซ่บแน่นอนโอ okay, เคค่าค่ะถือว่าสำเร็จนะ <c oughs> สำเร็จนะ ว้าวเขาเน้นเน้นเขาใหม่เน้นเนะ้นเนาะเดี๋ยวชิมาท่าตูของอันนั่งน้อยนะทุกคนนี่ของเพื่อนทาไปแล้วเพื่อนมาให้เน้นไข่มาซัน้นซุบๆุบเลยเอาจุ่มไข่เลยมันโมเทบได้อยู่ สนใจเอาไปเป็นแม่ครัวบ่แนวนี้คือสิบุรีที่ไปเอาไปเห็นอยังกระเป็นเบื่อเนาะทุกคน <c oughs> นี่แหละแม่เต่าวบวดแตกแหกหนาอะไรนี่แหละเต่า,ตาวบวดแตกก็เห็ดแล้วถ้าเต่าแตกนี่งานนี้มีมีหางพังในยท่านกินนี้มีผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยหนึ่งพากันยอ่อเต่าว่านางน้อยอุ้มเต่าบุแพ้นางน้อยชิมเต่าไปเลย <c oughs> หัวเกือบซักกระเทีทยมไป อ๋อโอเคจ้าหน่อยได้นะทุกคนคือว่าเหากะไม่มีอย่างนั้นไม่มีอย่างนั้นทุกคนอยากไปลินนอกดิเดี๋ยวไปหาผู้พิพากษานอกเลยได้นี่นอก,กน,นอกน่ะอนกบ้านแน่นอกบา้านเมื่อหนาน้องกิฟต์สิมาลอยน่องให้เบิร์น <c oughs> ถามหนูด้วย <c oughs> พี่ถามหนูด้วยมาหนูหนูหนูหนจะลอยไหม หนูไม่เลยหนู้วรยแล้วพี่จะลงกับหนูไหมเดี๋ยวลอกพี่นะไม่๋กลือพี่นะรักพี่นารอพี่นารักพี่นะโอเคได้แล้วน้อยเห็นให้เบิ่งในน้องกิ๊บฮะซิมให้เบิ่งในคำใหญ่ๆเด้อเต็มปากเต็มค่างไปเลยถอนนะเอาข้าเอาเอาออกอัน ข้างลิกปิ้งแล้วตัวนั้นเข้ามาโดยจ้ะมนกระิดเดียวแล้วทุกคนว่าเดี๋ยวไปว่าเดี๋ยวมาเลยก็ไม่เคยดูเดียวยงงังไงยังแยงใส่เดี๋ยวน้อยนึงแบบนี้นเป็นบ่เม่พาดปูคนสีมาซิมนำสองสี่หกเจ็ดเจ็ดท่านเนาะถ้าซิมปิ้งเข้าน้องจิ๊บจ้าสำเร็จแล้วทุกคนนี่ อนมัมตอนนี้ยังคอนฮอนนี่แหละวะมัมหรือเปล่าแม่มัมหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวนี่จ้ะหลับกลิ่นกันเลยทุกคนเอาใจเราค่ะตัวนี้ก็สุกละเนี่ยจ้ะบอให้เบิ่งตัวนี้ฮะบอให้เบิ่งเนาะนี่เข้าไม่จกแล้วเดี๋ยวจะไปซิมเลย จำในขาน่านกับประเด็กเลยทุกคนผู้ใดกินไค้คือน,น้องคิ้วซุกใขออ่อีกแล้บปีนี้เต็มปากเต็มคำแล้วนอะเบ้าจะเบ่ดได้จะอืมนะทุกคน กับอากาศงามสาวหรือว่าอากาศเย็นนในหนึ่งเนาะน้องกิ๊บกะเลยมาเห็ดอาหารเมนูนี้ใุกคนเบิ่งเสิร์เป็นเมนูที่ว่าเรียบง่ายแต่ว่าเบิ่งก็สูงง่ายเนาะก็คือป้งเข่าใส่ไข่ทาปลาแดกเนาะเมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูแบบว่ากินยามหนาวอากาศอาหารยามหนาวแซ่บๆเลยนี่แล้วคน <c oughs> ก่อนอว่าใช้เมืองคลิปน้องกลิปตอนจะนึกเลยว่าตอนหิวหิวนี่ก็ต้องขอโทษก่อน,อนว่ไฟเนาะดรือว่าไฟหิวหิวกะลุกขึ้นมาฮึบขึ้นมาปีนราจากดังไฟปีนเขาเนาะเขาทอดปีนาจะถานนี่หอมหอมเดืหอ,หอดอืมไปกินยัวน่ะงานในบล็อกคลิปยัวแต่ก้องยากจะบอกลอเลยว่ยาปิดคลิปตัวไม่ได้เขาจิบ้าฮัลว่าให้กูปิดคลิปเลยว่าเอายังไม่เอาอย่างนี้เลย ดำดีสีไม่ตกขาวสกปกดำสกปกโซโคมีเยอะแยะไปเรื่องิปขาวอยู่เนาะแต่วันหน้าดำที่ชื่อไปมีอันมีสาราผิวหรืออันทาหนึ่งมากอับฝากมาได้เนะนาเนะโฆษณาขเข้าแล้วเนี่โฆษณาครีมทาผิวกับอันอันทาหน้าต้องขอเ,เขา้าแล้วแหละกับโฆษณาอะไรก็เห้เขียววะ อืมกินให้เบิ่งทุกคนเนี่ยแต่คนหมักเนาะน้องกิ๊บหมักแับนี้ทุกคนมันมันนัวค่ะนะแต่กองแต่กองยากนำไม่ของแต่กองพิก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 อืมแบบนั้อ่ะ มันน <laughs> ี่ก็ทิปคลิปนะทุกคนเพราะว่าห่ะกับอันกันมาดุดแล้วนะทุกคนเนี่ยติดไปเมะ่อสหนึ่งแล้วจ้ะแต่กองกับอยากเลาวใช่แต่กองมากินมาเนี่ฮะของแต่กองอันนี้ฮะไม่น้อยนึงเยอะเขาคือก็แค่แค่ขาเนี่ยโมเนี่ยโมจิบซ้ำแขนใจโดดหนาะดุดหนอง ดูดนอมสูบเอาน้ำละลายๆเดี๋ยวก็เศร้าทุกคนวันนี้น้องกิ๊กขอไปที่น้อให้เนาะกะขอบใจที่แบบทุกคนนั้นติดตามมันคลิปเบิ่งคลิปนี้จบนะจ๊ะฝากทุกคนนั้นติดตามมันคลิปเป็นเลยไปล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องกิ๊กตลอดไปนะทุกคนล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อฝากกดซับสไคร้ซับสไคร้หรือว่าซับซับหมอฉิงไข่นี่างนี้ต้องมีมุกแน่แหละเพราะว่าไม่ให้มาเรียบร้อยนะจ๊ะ จะได้ชิบ๊ะเพ้เขาเนาะทุกคนนะกะอย่าลืมเนาะกะทานเพ้ว้ากันเนาะอย่าลืมนะจ๊ะนะจ๊ะนี่กะมีปิ้งเผาอาหารยำยำยำหนาวบ๊ายบายพบกันใหม่ในโอกาสหน้าทุกคนบ๊ายบายเบื้องลังกันไทยทำซุปลงไปเลยค่ะคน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 บุได้คนเนาะบ่มีบ่วงคนแล้วก็พริกใสพริกมาแล้วก็ทำกับเห็ดอันนี้เนาะ มันก็จะปินก็สิเป็นกินอยู่บอสยังเฮ็ดแล้วเนาะเอาลงเตาเลยดูกคนวัดเลยทุกคนป้าเฮ้ยโบได้หนานี่ใส่ใช่มีมือจะเค็มเนาะมื้อนี้โรคไตก็ะทำเป็นแนวใดบ๊ายบาย